วันนี้เราอยู่กับ vivo Y01 ครับ ตัวเล็กสเปคจี๊ดแค่ไหน อ่ะ เดี๋ยวมาเหลาแหลมๆให้ฟังกันเลยดีกว่านะครับ ราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ 3,699 บาท โอ้โห ราคา rate ระดับนี้ หลายๆ ฟังก์ชันอาจจะถูกตัดทอนหายไปนะครับ vivo Y01 นั้นประกอบไปด้วย 2 สีครับ คือสีแรก Elegant Black นะครับ หรือว่าสีดำ แล้วก็ Sapphire Blue หรือว่าสีฟ้าๆออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อย ซึ่ง texture ของฝาหลังเนี่ยเป็นรูปแบบการทำลวดลายเส้นสามเหลี่ยมเล็กๆ ต่อๆกันนะครับ ซึ่งถ้าดูไกลๆสะท้อนแสงจะเห็นเป็นเส้นตัด แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาเล็บนะครับไปขูดๆที่ฝาหลังจะมีเสียงเสียวฟันแบบนี้ ก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าฝาหลังนั้นมีประโยชน์ครับ ถือจับหนึบมือดี แต่ว่าในกล่องเนี่ยจะประกอบไปด้วยเคสใสๆแบบนี้ จะไม่ได้มีลวดลายอะไรที่เคสใสนะครับ วิธีใส่ก็ง่ายๆแบบนี้เลย ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมแนะนำว่าใส่เคสดีกว่า ในเรื่องของโมดูลกล้องนะครับ เวลาเราใส่เคสนี่มันจะไม่ได้นูนออกมานะครับ เวลาเราใส่กระเป๋ากางเกงเนี่ยมันก็ไม่ไปขูดกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่เคส ตัวโมดูลกล้องก็รู้สึกว่าไม่ได้นูนจนน่าเกลียดหรือว่าดูแปลกตานะครับ ไอตัวกล้องที่เขาให้มาเนี่ยเมื่อเราเห็นครั้งแรกเรานึกว่ารุ่นนี้เป็นกล้องแบบ 2 ตัว เพราะเขาใช้ดีไซน์เส้นเนี่ยทำการวงไว้อยู่รอบๆนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว vivo Y01 นั้นมีกล้องหลักเพียงตัวเดียวครับ มีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลกับ f 2.0 แล้วก็อีกวงกลมหนึ่งเนี่ยมันคือแฟลช LED ครับ ไว้ส่องสว่าง ไว้เปิดแสงเมื่อเวลาถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอนั่นเอง พูดถึงเรื่องดีไซน์กันก่อน แกะเคสออกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไม่เห็นของจริงครับ เรามาดูกันที่ด้านบนของตัวเครื่องครับ มันจะมีรูจิ้มถาดซิมออกมาแบบนี้ครับ สเปคของถาดซิมเนี่ยเป็นแบบ 3 สล็อตนะครับ ก็คือใส่ได้ 2 ซิมกับอีก 1 micro SD card รองรับความจุสูงสุดอยู่ที่1 เทราไบต์แต่ต้องไปหาซื้อกันเองนะ จะเห็นว่าซ้ายสุดคือรู mini jack 3.5 มิลลิเมตรต่อหูฟังได้ แต่ว่าในกล่องไม่มีหูฟังมาให้นะครับ ไปหาเอง แล้วก็จะเป็นไมโครโฟนสำหรับรับเสียงการสนทนาสายนะครับ ด้านข้างกันเป็นรูชาร์จ micro USB นะครับ ในกล่องเนี่ยเขาจะให้สายชาร์จลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นสาย PVC ทั่วไปเป็นพอร์ตประมาณนี้ไม่ได้เป็นสีสันอะไร ซึ่งอะแดปเตอร์เนี่ยก็จะมีขนาดเล็กเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าการชาร์จไวเนี่ยอาจจะไม่ใช่จุดขายของเขานะครับ เป็นแบบชาร์จธรรมดาเลย เวลาคุณใส่เคสครับ และคุณต้องการชาร์จเนี่ย คุณจะต้องเปิดฝารูปิด micro USB ตรงนี้ก่อน ซึ่งเอาตามตรงแล้วบางคนอาจจะรู้สึกไม่ชอบนะครับ เพราะว่าเวลาเราชาร์จเราก็อยากจะหยิบสายชาร์จปุ๊บแล้วก็เสียบจิ้มเลยใช่ไหมแต่นี้เปิดง้างนิดนึงครับ ปิดท้ายด้วยด้านขวาสุดของตัวเครื่องครับ เป็นลำโพงเดี่ยว ถึงแม้ว่าลำโพงด้านบนนะครับที่อยู่เหนือกล้องเนี่ยมันจะดูมีขนาดใหญ่ แต่ว่าแสดงผลแค่ลำโพงด้านล่างเครื่องเพียงอย่างเดียวนะครับ ด้านข้างของตัวเครื่องฝั่งขวานะครับก็จะมีตัวปุ่มล็อกหน้าจอนะครับแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียง ฝั่งซ้ายมือไม่มีอะไรเลยโล่งๆแบบนี้ ถึงแม้ว่าราคาเครื่องจะ 3,699 บาทนะครับแต่ว่าหน้าจอ 6.51 นิ้วเนี่ยให้สเปคมาเป็นอย่างดีครับเพราะเขาเลือกใช้ panel แบบ IPS Halo Full View Display นะครับหรือว่าการแสดงผลที่ค่อนข้างเต็มหน้าจอ สัดส่วนการแสดงผลเนี่ยน้อยมากนะครับที่จะเป็นพื้นที่ของตัวเครื่อง การแสดงผลเป็นแบบ HD Plus หรือว่า 1,600 พิกเซลคูณ 720 พิกเซลนะครับกล้องหน้าที่อยู่ด้านบนเนี่ยจะเป็นรูปแบบหยดน้ำมาควบคู่กับ vivo ตั้งนานนมแล้วนะครับมีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลกับ f 2.2 นั่นเองนะครับตัว vivo Y01 เนี่ยมาพร้อมกับ Android 11 เวอร์ชัน Go นะครับก็คือเวอร์ชันที่เขาจะลดสเปคพวกสิ่งไม่จำเป็นตัดออกไป เหลือเฉพาะสิ่งที่เราใช้งานนะครับยกตัวอย่างแอปพลิเคชันที่มาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็มีตั้งแต่นี่เลย Google Chrome นะครับ Twitter Facebook Lite หลังจากนี้ครับ เป็นสิ่งที่ผมลงเองทั้งหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Facebook เวอร์ชันปกติ หรือว่าแอปพลิเคชัน Line นะครับ จริงๆ Android Go นะครับ มันก็ถูกตัดทอนไปหลายเรื่องนะครับ แอปพลิเคชันพื้นฐานของ Google เนี่ย เดิมทีมันจะเป็นเวอร์ชัน Lite หรือว่าเวอร์ชัน Go เหมือนกันนะครับ แต่ผมลองทดสอบให้ดูกับ Google Map นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันปกติเลยนะ ที่เราใช้งานในมือถือ Android ทุกเครื่องนะครับ ก็ถือได้ว่าแทบไม่ได้แตกต่างกับเวอร์ชันปกติเลยนะครับ แค่เขาทำบางอย่างให้ถูกตัดทิ้งไปแค่นั้นเอง ตัวหน้าจอของเขาเนี่ยรองรับการแสดงผลทั้งโหมดมืด แล้วก็โหมดป้องกันดวงตาด้วยนะครับ วิธีใช้เนี่ยก็ให้กดเปิดแบบนี้ง่ายๆเลยครับ หน้าจอจะปรับจากโทนออกสีขาวฟ้ากลายเป็นสีขาวเหลืองแบบนี้ เพื่อที่ให้เวลาที่เราจ้องหน้าจอเนี่ยมันจะได้รู้สึกว่าไม่เสียสายตานะครับ แล้วก็โหมดทีมืดเองเนี่ยก็รองรับการแสดงผลกับแอปพื้นฐานทั้งหมดเลยนะครับ เวลาเราเล่น Facebook เวลาเราเล่น YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็จะเข้าสู่โหมดมืดโดยอัตโนมัตินะครับ เราสามารถที่จะตั้งเวลาการพักหน้าจอสูงสุดได้อยู่ที่ 30 นาทีแบบนี้อ่ะไหนๆแล้วผมก็ตั้งให้ดูเลยแล้วกันนะครับ จะมีคำสั่งเยอะแยะมากมายนะครับ ยกตัวอย่างอันนี้เลยดีกว่า การเคลื่อนไหวอัจฉริยะ ต้องการจะใช้มือถือเป็นไฟฉายโดยการไม่อยากจะกดปุ่มอะไรเยอะแยะ ให้เราเปิดฟีเจอร์เขย่าเพื่อเปิดไฟฉาย ถ้าอยากจะให้เปิดเป็นไฟฉายต้องทำยังไง ต้องกดเปิดหน้าจอแบบนี้ก่อนอ่ะเขย่าให้ดู นี่ติดแล้วเรียบร้อยนะครับ นั่นเท่ากับว่าเวลาจะเปิดไฟฉายไม่ใช่จะเขย่าตอนไหนก็ได้ แต่ต้องเปิดหน้าจอรอไว้แบบนี้ก่อน มาดูต่อที่รูปแบบการปลดล็อกหน้าจอนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีการสแกนลายนิ้วมือที่ด้านข้างหน้าจอนะครับ และก็ไม่ได้มีการสแกนลายนิ้วมือที่บนหน้าจอด้วย เพราะฉะนั้นการปลดล็อกหน้าจอเนี่ยจะเป็นรูปแบบการใช้กล้องหน้าสแกนใบหน้าแบบนี้นะครับ นี่เลย กดมาที่คำสั่งปลดล็อกด้วยใบหน้า แล้วเราก็ป้อนรูปแบบรหัสผ่าน แล้วก็สแกนใบหน้าของเจ้าของมือถือเก็บไว้นะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะใช้กล้องหน้าในการปลดล็อกหน้าจอง่ายๆแล้ว โดยที่ไม่จำเป็นต้องกดรหัสผ่านนะครับ ก็ถือว่าสะดวกไปอีกแบบนึงมาต่อกันที่เรื่องของกล้องกันบ้างดีกว่านะครับ ผมขอเข้าเรื่องนี้เร็วหน่อย เพราะว่า จริงๆ แล้วเนี่ยสำหรับรุ่นเล็กๆ เรื่องกล้องเนี่ยจะถูกตัดทอนความสำคัญไปมากที่สุดเลยนะครับ และก็จริงอย่างที่ว่าด้วยนะครับ เพราะว่า vivo Y01 เนี่ยจะมีโหมดกล้องที่ให้มาค่อนข้างน้อยครับ เริ่มตั้งแต่นี่เลย โหมดความงามหรือว่าโหมด Beauty ครับที่เราสามารถจะปรับระดับการแต่งใบหน้าได้ไม่ว่าจะเป็นสีผิวนะครับ ปรับความขาวของใบหน้านะครับ ปรับผิวนวลอะไรประมาณนี้ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้มีระบบ AI มาช่วยนะครับ เราจะต้อง adjust เอง แล้วก็โหมดถัดมานะครับก็คือโหมดภาพถ่ายธรรมดาทั่วๆไป ซึ่งเราสามารถกดโหมดเบลอหลังได้ด้วยนะครับ ก็คือคำว่า lens แล้วก็เปิดมาเป็น bokeh แบบนี้อ่ะไปต่อกันที่โหมดวิดีโอครับ โหมดวิดีโอเองเนี่ยก็จะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคำสั่งด้านบนเนี่ยมีเพียงแค่เปิดไฟสว่างด้านหลังของตัวเครื่องก็คือไฟ LED นั่นแหละแค่นั้นเองนะครับ ในเรื่องของการตั้งค่าโหมดวิดีโอเนี่ยก็อาจจะดูน้อยไปหน่อยเพราะว่ามันตั้งได้แค่ความละเอียดเท่านั้นเองเนี่ยเห็นไหมจาก 1080 ไป 720 แค่นี้เองครับ น้อยมากๆ เพราะว่า frame rate ก็ยังถูกจำกัดอยู่ที่ 30 เฟรม แล้วก็ในเรื่องของระบบการสั่นก็ไม่ได้มีให้ตั้งค่าด้วย นั่นเท่ากับว่าก็คงไม่ได้มีมาให้นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยโหมด Time Lapse แบบนี้ คราวนี้เรามาพูดต่อถึงสิ่งที่เราไปพบเจอบ้างดีกว่านะครับ ณ ขณะที่เราออกไปถ่ายรีวิว เวลาเราถ่ายโหมดภาพถ่ายทั่วๆไป โอเค ภาพสวย ภาพคมชัด รายละเอียดมาครบ แต่ว่ามันขาดไปอยู่ฟีเจอร์หนึ่งครับ ที่คนถ่ายรูปน่าจะคาดหวังเอาไว้ นั่นก็คือการถ่ายแบบ HDR เพราะว่าแน่นอนครับ เวลาเราไปนอกบ้านเนี่ยมันจะหลายสภาพแสงมากๆ ถ่ายภาพแบบตามแสงเออสวยดีหน้านางแบบก็คมชัดดี เพราะว่ามีแสงมาส่องสว่าง แต่เวลาเราถ่ายย้อนแสงแน่นอนครับหน้านางแบบก็ต้องมืดใช่ไหมสิ่งที่อยู่ด้านหลังก็คงจะสว่างจ้าไปหมด HDR นี่แหละจะมาแก้ปัญหาเหล่านี้ แต่ใน vivo Y01 นั้นเขาไม่ได้ใส่มาครับจึงกลายเป็นรูปภาพที่ถ่ายไปเฉยๆนะครับไม่ได้กะเอาไปปรับแต่งหรืออะไรประมาณนั้น ในโหมดของวิดีโอนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่ามันปรับแต่งอะไรไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นมันโอเคในระดับหนึ่งนะครับมันก็คมชัดแหละ แต่ในเรื่องของการโฟกัสเนี่ยอาจจะไม่ได้ฉุบฉับหรือว่าหนึบกับไอตัว object เราหรือว่าตัวนางแบบเราสักเท่าไหร่นะครับเวลาถ่ายอยู่อาจจะมีแบบอัตราการเบลอขึ้นมาให้เห็นบ้าง แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะนะมันก็น้อยๆแหละสำหรับอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการวัดแสงนะครับการวัดแสงเนี่ยถือว่าทำได้ดีเพราะว่ามันไม่วูบวาบสำหรับอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือฟังก์ชัน Beauty นะครับก็คือปรับใบหน้าสวยเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นฟังก์ชันที่ vivo เนี่ยเขาได้ชูโรงมากับมือถือของเขาหลายรุ่นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายกล้องหน้าหรือกล้องหลังเอาจริงๆทำได้ดีกว่าทุกรุ่นครับเพราะว่าหน้าเนียนหน้าดูแบบว่าสดใสขึ้นนะครับหน้าดูสว่างเฮ้ยมันดูดีขึ้นจริงๆครับเอาล่ะเราเข้าถึงเรื่องสเปคกันบ้างดีกว่านะครับในเรื่องของ CPU ROM RAM เป็นอย่างไร vivo Y01 เนี่ยเลือกใช้ CPU เป็น MediaTek Helio P35 ครับความเร็ว 2.35 GHz มาพร้อมกับ ROM 32 RAM 2 GB นะครับต้องพูดตามตรงเลยว่า RAM 2 GB ที่เขาให้มาเนี่ยระบบใช้ไปแล้วอยู่ประมาณ 7-800 เมกแบบ standby นะครับก็คือถึงแม้ว่าคุณจะเปิด Facebook อยู่เปิดเกมอยู่แต่ว่าไม่ได้เล่นแต่แรมมันคง run อยู่เท่ากับว่าสิ่งที่เหลืออยู่เอาไว้ที่เราจะทำเป็นลำดับถัดไปอย่างเช่นเปิดไฟล์เอกสารอะไรเงี้ยก็จะเหลือแรมอยู่เพียงแค่ 1 จุดนิดๆหน่อยกิกเท่านั้นเองนะครับนับได้ว่าแรมที่เขาให้มาเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากพอที่จะใช้ทำงานแบบ multitasking ได้แบบเต็มรูปแบบนะครับอาจจะทำแบบว่าเล่นโซเชียลได้นะครับทำงานไฟล์เอกสารได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเล่นเกมปุ๊บแล้วสลับมาตอบแชทหรือว่าต้องการจะเปิดแอปเพื่อจัดการไฟล์ต่อเปิดคลิปในเครื่องเพื่อเช็คความถูกต้องอะไรประมาณนี้แต่งภาพผ่าน Lightroom หรือว่า VSCO แอปที่มันแบบประมวลผลเยอะๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมาะนะครับเพราะว่ามันทำงานไม่ทันตามความต้องการของเราคือนิ้วของเราเนี่ยมันปัดไปปัดมาได้รวดเร็วอยู่แล้วแต่ว่าอย่างที่บอกครับถ้าคุณเคยชินกับความรวดเร็วแล้วมาเจออันนี้คุณอาจจะอารมณ์เสียนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ทำงานปกติมันตอบสนองได้ดีเลยทีเดียวครับเราไปต่อกันที่เรื่องของคะแนน benchmark กันบ้างดีกว่านะครับด้วยความที่ว่าเราสามารถทดสอบได้กับบางแอปเท่านั้นนะครับเพราะว่าสเปคเนี่ยมันอาจจะไปไม่ถึงตามที่ระบบแอปเขาต้องการเราก็เลยมีคะแนนในฝั่งของ AnTuTu ให้คุณดูครับจะได้ไปอยู่ที่ 91,844 คะแนนนะครับแบ่งออกมาเป็น 4 ฝั่งย่อยๆนะครับ CPU GPU Memory UX ก็จะได้คะแนนอยู่ที่ประมาณนี้ตามที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับแล้วก็ในฝั่งของคะแนน Geekbench 5นะครับคะแนนในฝั่งของ Single Core นะครับจะได้ไปอยู่ที่149 คะแนนแล้วก็คะแนนในฝั่งของ Multi Core เนี่ยจะได้ไปอยู่ที่539 คะแนนนะครับเอางี้ครับ 3D Mark มันถูกตัดทิ้งไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทดสอบด้วยการเล่นเกมให้คุณดูนะครับเริ่มตั้งแต่เกม ROV กันเลยดีกว่าตั้งค่าทุกอย่างเนี่ยบอกได้เลยว่าปรับสุดได้หมดไม่ว่าจะเป็นค่า FPS ค่าความละเอียดของกราฟิกโอ้โหปรับได้สุดแบบที่เราต้องการแต่ณขณะที่เราเล่นเนี่ย frame rate มันจะหล่นลงมาอยู่ที่ประมาณ 45 เฟรมแบบยาวๆเลยครับคือไม่ว่าคุณจะเดินอยู่คนเดียวหรือว่าจังหวะเข้า fight เจอแบบว่า skill หนักๆเลยประมาณนี้ frame rate จะอยู่ที่ 45 และค่อยๆร่วงลงไปตอนที่มีเอฟเฟกต์เยอะๆนะครับซึ่งบอกได้เลยว่า frame rate เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะว่าบางทีมันจะส่งผลต่อเรื่องของการตัดสินใจด้วยเพราะว่าเวลาเราเห็นภาพเราก็จะสั่งการนิ้วของเราว่าให้ปัดไปทางไหนให้ออก skill ทางไหนมันมีอัตราความหน่วงเกิดขึ้นคือเวลาเรากดไปแล้วเนี่ยมันอาจจะ delay จากที่เรากดอยู่ประมาณนึงเวลาเราจะให้ตัวละครเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบฉับไวอะไรเงี้ยมันอาจจะช้าจากความเป็นจริงที่เป็นรุ่นที่ดีกว่านี้อยู่นิดนึงนะครับนั่นเท่ากับว่าอยากจะให้ตอบสนองดีกว่านี้เราควรจะปรับตั้งค่าเป็นระดับกลางหรือว่าระดับต่ำของตัวเกม ROV ครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เกม PUBG Mobile ครับปรับสุดไม่ได้ทุกอย่างครับกราฟิกเนี่ยจะอยู่ในระดับเพียงแค่สมดุลเท่านั้นเองซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะเลยนะ frame rate เนี่ยปรับสูงสุดได้อยู่ที่ระดับกลางครับถ้าเกิดว่าเราจะปรับกราฟิกไปในระดับดีเนี่ยก็ได้แค่ระดับกลางเหมือนกันครับในเรื่องของ frame rate นะจังหวะที่เราเปลี่ยนปืนหรือว่าสลับอุปกรณ์เยอะๆบอกได้เลยว่ามันเกิดความกระตุกได้ง่ายนะเวลาเราหันซ้ายขวาเนี่ยค่อนข้างที่จะติดมืออยู่ประมาณหนึ่งเลยซึ่งเราทดสอบด้วย2โหมดด้วยกันนะครับก็คือลงไปในสนามรบแบบจริงๆไปเลยนะครับก็ลองหันทิศทางให้คุณดู กับอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดการเล่นแบบ Deathmatch นะครับ ซึ่งการเล่นแบบ Deathmatch เนี่ยจะต้องใช้ความเร็วในการบังคับทิศทางที่มันสมบูรณ์ที่สุดต้องดีที่สุดเท่านั้นถึงจะเล่นได้ทันคนอื่นเขา ซึ่ง vivo Y01 เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวนิดนึงนะครับ ผมสรุปง่ายๆสั้นๆแบบนี้นะครับว่าถ้าหากว่าคุณอยากจะเอา vivo Y01 รุ่นนี้ไปเล่นเกมแล้วเราก็มันถูๆไถๆได้ครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์ขนาดที่ว่าเล่นแล้วจะไม่เกิดอาการอารมณ์เสียจากการบังคับทิศทาง เอาเป็นว่าประมาณนั้นครับ ผมเล่นให้ดูแบบนี้แล้วตัดสินใจกันต่อนะครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของแบตเตอรี่ที่เขาให้มานะครับ 5,000 มิลลิแอมจริง ๆ มันเยอะครับ แล้วมันก็เป็นมือถือยุคปัจจุบันที่เขามักจะใช้ตัวเลข 5,000 มิลลิแอมนี่แหละ ใส่มาในรุ่นใหม่ๆนะครับหนึ่งเลยการกินพลังงานจากตัว CPU ก็ไม่ได้เยอะครับ เพราะว่าสเปคมันไม่ได้สูงมาก ในเรื่องของหน้าจอก็ไม่ได้แสดงผลแบบ Full HD แบบคมชัดจัดๆ Refresh Rate เนี่ยก็ยังอยู่ในระดับ 60 Hz ซึ่งก็ไม่ได้กินพลังงานหน้าจอสักเท่าไหร่นะครับ เราเอาไปถ่ายรูปนอกบ้านในขนาดที่แบบว่าถ่ายอยู่ประมาณสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยแบตเตอรี่ก็ลดไม่เยอะนะครับ เล่นเกมนี่แบบชิลๆเลยเพราะว่าตัวเกมเนี่ยก็ปรับสุดไม่ถึงกับขั้นกินแบตอยู่แล้วนะครับ ตัวเครื่องเองเนี่ยก็ถือได้ว่าจัดการพลังงานได้ดี เอาเป็นว่าภาพรวมๆทั้งหมดนะครับสำหรับ vivo Y01 รุ่นนี้ 3,699 บาท 2 สีสันนะครับ สเปคเล็ก โอ้โห จี๊ดหรือเปล่า คุณก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาคุยใต้คลิปได้เลยนะครับ หากใครต้องการจะซื้อนะครับ จริง ๆ แล้วเขามีวางจำหน่ายไปตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้จะซื้อที่ไหน คุณซื้อผ่าน online store ที่ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ทั้ง Shopee Lazada เดี๋ยวผมใส่รายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยนะครับ รวมถึงโปรโมชั่นการจัดจำหน่าย ถ้าเกิดว่ามีอัปเดต เดี๋ยวผมมาบอกคุณใต้ช่องคอมเมนต์แน่นอนนะครับ วันนี้คงต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ เมื่อมีสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจแบบนี้อีก ไปแล้วครับ วันนี้สวัสดีครับ